ไปเดี๋ยวผมพาผู้ชมทุกท่านนะครับ มานครหลวงเวียงจันทน์ที่นี่ตลาดสีหอมนะแต่ว่านี่ในร้านนี้มาถึงนครหลวงเวียงจันทน์แล้วอ่ะตลาดสีหอมไม่มาไม่ได้นะ นี่ดูคนดิ มุงเต็มเลย สบายดี
สบายดี
เป็นไงดู
ฟ้าบ่เห็นโดนละ
โอ้ยดูดิคนแน่นคนแน่นเลยนะดูนะ
เก็บคำกับแก้วกัน
นี่นะลูกค้าแน่นร้านเลยผู้ชม
แม่นว่าของเอื้อยแม่นอย่างชาเขียวโกโก้ อันนี้มันเป็นชาเขียวอ่ะ ชาเขียว เอาโดยเดี๋ยวตังให้เพิ่มเดี๋ยวบุดึงเดือละเดี๋ยวไม่ลง
ขายดีมากๆเลยยังขายดีเหมือนเดิม
โดยคือเก่า
แล้วราคาเท่าเดิมไหมราคาเท่าเดิมไหม
ราคา25เลย
เอา5เท่าเดิม
โดยอันนี้ทอน25ของพี่ว่ะอันนี้ใบละแสน
โอ้ ก็ที่นี่นะครับตลาดสีหอมนะก็มีทุกวันเนาะ มีทุกวันเหมือนกัน
อยากมีอาชีพ ถ้าอยากมีเงินทอง ถ้าอยากรวยนะพี่น้อง ต้องดูเป็นเอก Channel
ชาเขียว
ชาเขียวชาเขียวยังเหนียวหนบเหมือนเดิม
มาแล้วคือเก่า อันล่าอย่างบอ ได้สองอย่าง
กำลังหิวพอดีเลย
ได้เจ้า 25,000 กีบ
เงินไปล้นฟ้อนอ่ะร้านเนี้ยกลับบ้านเงินไปล้นฟ้อนอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดักปล้นกลางทางนะผู้ชม
นั่นบอ
อันนี้ขายดีมาก
<laughs> ทอนให้ไผ่วันนี้โอ้ยแม่ค้ากับแม่ค้าขี้ลืม
<laughs> ไม่ค้าหลงแล้ว
แม่ค้ากับแม่ค้าขี้ลืมแล้ว
นี่โอ้โห อย่าเอาชาเขียวดีกว่า
ชาเขียวเนาะ
ชาเขียวดีกว่า
มาดุนละบ่อายมาจาก
เพิ่งมาเมื่อเช้าพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว
แม่นบ่
มาวันเดียว
งานครัวคุณต่อยไปบ่
ไม่ได้ไป
โดย
นี่แต่ว่าติดตามดูอยู่
โดยขอบใจเด้อ ใส่ถุงบ่ล่ะหรือจับ
เฮ้ยทำไมเรามาถึงลูกค้าหายหมดเลยอะ
<laughs> เอาอย่างบ่สั่ง
เมื่อกี้ลูกค้ายังเต็มเลยนะพอเรามาถึงลูกค้าหายหมดเลยนะ
เอาอย่างบ่ล่ะสั่งเลยเด้อ
ตั้งก้อนนะครับเอามา
อายพัด
ชาเขียว
ชาเขียว
ได้กินไหม
กินบ่อายกินแล้วนะ
ได้น้ำอะไร เผือกหนึ่งชาเขียวหนึ่ง
เจ้า
สั่งได้เลยนะครับ
เอาอย่างบ่ เจ้า โกโก้หนึ่งเนาะ
โอ้สองแก้วนะ
เด้อ
จะไปยืนชิมข้างหลัง
อ่ะพี่เอกเดี๋ยวเขาทอนเลยเด้อ
ยืนชิมข้างหลัง
เติมนมก่อน
ขายไปไหมคะ
เดี๋ยวเติมนมก่อน
โอ้โห หวาน
เอาโกโก้เนาะเอาตัวนี้เลยได้บ่หากะตัก พอดีแหละลูกค้าย่างไปเนาะ
นี่ครับนมเหนียวนครหลวงเวียงจันทน์นะผู้ชม กับน้องกุ้งนางนะ
โดย
น้องกุ้งนาง
ซองเงินทอนกัน ขอบใจที่มาซื้อเด้อไอ้ว่ารถอย่างบอ
ละมุน
เผือกเนาะ เราบอกเลยได้ว่าเผือกแต่ก็ลืม
วันนี้ไม่มีคนช่วยเลยเหรอ
มีทุกวัน
มีทุกวัน
หลังจาก7 โมงขึ้นไปนี่ คนช่วยไม่มาก็นี่อาศัยเพื่อนนี่
อ๋อข้างร้าน เอาแต่ข้างร้านเอา
<laughs> อาศัยข้างร้านเพื่อนที่เป็นหมู่ที่น่าฮัก เอานมเหนียวรสอย่างบอให้เรา นมเหนียวไว้
นี่มาทุกวันเลยไหม
แม่นมาทุกมื้อคือเก่าฝนตกก็มาคือเก่า
ฝนตกก็มาโคตรขยันน่ะ
สวยถึกและบึกบืน
ผู้ชม แม่ค้าคนนี้โคตรขยันเลย
<laughs>
เพราะเราพี่น้องชาวไทยใครมาเที่ยวสีหอมอย่าลืมมาติดมาช่วยอุดหนุนน้องกุ้งนางด้วยนะ
โดย
โคตรขยันนะผมเห็นทำขยันมาก
ขอบใจเด้อ
ไม่หยุดเลยอ่ะ
ขอบใจที่ย้องเด้อ สบายดีเอารถอย่างบอ จ่องหนึ่ง25,000 กีบเจ้า โดยได้ ไอ้เอกทอนก่อนอย่าลืม เงินทอนเด้อ50,000โกโก้เนาะ ขอบใจเด้อเอ้ยบอม ล่าเอาอย่างบ่ล่ะ
อร่อยพูดเลยนะครับ
โดยเอารถ
สั่งได้เลยนะครับ
เอาอย่างบ่
ลูกค้าแน่นมาก
อันนี้ โดยขอบใจที่มาซื้อเด้อ เอาอย่างบ่นมเหนียวบ่สั่งเลยเด้อ
สั่งได้เลยนะครับ
นั่นแหละ นมเนาะบ่ป่นบ่ล่ะ ป่นเนาะป่น
สรุปว่าเขาใช้ข้างร้านช่วยนะจบมือข้างร้านมาช่วยละ
<laughs> หมู่ที่น่าฮัก25เจ้า โอ้ <laughs> เดี๋ยวพอน้ำเอื้อย โดย25
นมเหนียวเลยจ้านมเหนียว
นมเหนียวเด้อ ขอบใจใส่ถุง
สั่งได้เลยนะครับ
เอานมเหนียวรสหยังบ่สั่งได้เด้อ บ่เป็นหยังเด้อบ่ต้องอาย <laughs> ขอบใจ
สั่งได้เลยนะครับ
นั่นแหละอันสำคัญ <laughs> ชาเขียวกับเผือกเนาะ แล้วก็ชาเขียวกับโกโก้แม่นบ่
ครับ ดูครับตักไม่หยุดเลยผู้ชมดูดิ ขายดีไม่ดีตักไม่หยุดเลย
เอาหยังบ่ โดยป่นหยัง โดยนมสดเนาะและชาเขียวป่นโกโก้ต่างหากเนาะอันบ่โดยเป็น3จอก
เราก็กินไปแล้วก็เราก็ดูเขาขายไป
โดยขอบใจเด้อ ขอบใจที่มาลาวย้ำไหนก็มาหากุ้งนางเด้อเอก
ยังไงต้องมาอยู่แล้วด้วยกุ้งนาง
เดี๋ยวนี้ซองพี่ดังมากเลยเห็นบ่
จริงเหรอ
เมื่อก่อนนั้นมาคนเดียวเดี๋ยวนี้มีทีมงานมาเลยนะ <laughs>
สังเกตช่างสังเกต
สร้างสังเกต โกโก้ละลาเนาะบุกป่นเนาะ อ๋อเปลี่ยนเป็นเผือกนะโดยได้ โดยนมสดเผือกหนึ่งนมสดหนึ่ง
เอานั้นเอางี้เอานู้นเอานี้งงแล้วไหมคะ
โดยแล้ว
ไม่ค้างงแล้ว
งงพบป่น <laughs> โดยแมนป่นกันราคาเดียวเด้อแต่ว่ากินแบบเดียวๆนะมันสิเข้มข้นก่อนแต่ว่าคันอยากซีมเบิ่งกับป่นก็ได้โดย
อย่างเดียวเข้มข้นกว่า
แม่
ถ้าแบบว่าอยากได้สวยงามก็สองสีก็ได้นะผู้ชม
ขอบใจที่มาซื้อเด้อ เพื่อนเอาเผือกกับนมสดเนาะ2จอกแต่เขาเฮ็ดให้
ตลาดสีหอมนะครับก็จะมีทุกวันนะผู้ชมมีทุกวันเราก็สามารถมากันได้ คนไทยนะเข้ามาเที่ยวก็เลยมาสีหอมได้ก็ประมาณสัก6 โมงเย็น แล้วประมาณ4 ทุ่ม
4 ทุ่มนี่จากโมง
4 ทุ่มอะเนาะ
4 ทุ่ม 11 โมงบ่
11 โมง 5 ทุ่ม
อ๋อ 5 ทุ่มบ่
ประมาณ 5 ทุ่ม
แม่
11 โมงกับ 5 ทุ่ม
แม่
ครับตักไม่หยุดเลยผู้ชมขายดีมากอ่ะ
<laughs>
แล้วไงผมยืนมาอย่างเนี้ย กินจะหมดแก้วเนี่ย แม่ค้าตักไม่หยุดเลย นี่เป็นนมเหนียวที่ไทยนั่งหลับเลย
<laughs> ขอบใจเด้อ เดี๋ยวไปกรุงเทพพาอาอยากไปหาที่พี่เอกชอบไปอ่ะ
พี่ญาคนรุมอะ จริงอ่ะมา
อยู่บ่อนไหน อยู่บ่อนไหนของกรุงเทพ
ปทุมธานี
โอ้โดย
ทักหาพี่ถ้าไปอ่ะเดี๋ยวพี่บอก
โดย
ถ้าไปก็ทักล่วงหน้าแล้วเดี๋ยวได้แนะนำถูก
โดยขอบใจเด้อ
ก็อยู่ใกล้กรุงเทพแหละ
ใกล้ๆเนาะโดย เอาเงินทอนกันเลยฟ้าหนีปลาเด้อ เงินทอน 5,000 ของเพิ่นแมันบอของเอื้อยมันทอน75เนาะ หมูบุญนาฮะ มีเท่าใดขอเท่าใด อุ้ยอาริกาโตอาริกาโตโอไซมัส ขอบใจที่มาซื้อเด้อสบายดี
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ พิซซ่าทอด
ชาเขียวเนาะใส่ไข่มุกบ่ โดย บ่ใส่เนาะใส่หวะโดยชาเขียวใส่ไข่มุกหนึ่ง25เจ้า
ทำไวทำไว
<laughs> โดยขอบใจเด้อ มาน้ำกันเบิดว่าหรือว่าเพื่อนเรายังบ่ โดยเป็นสองเนาะได้เจ้า
ตอนนี้ที่ผมเห็นนมจะหมดแล้วนะ
เบิด
เหนียวเหนียวเนี่ยจะหมดแล้วพี่ชม
<laughs> จะเบิดแล้ว
มีเติมอีกบ้างไม่หมดแค่นี้
มีเติมวันละ3
ไม่เติมอีก
รอบ
วันเติมมา3 รอบเลยเหรอ
โดย
ไม่เต้นแล้วมากี่แก้วนะที่ขายได้
ช่วงนี้นะนารอดประมาณไม่ต่ำกว่า 350
ไม่ต่ำกว่า300 แก้วเหรอ
แม่น
350
ประมาณนะ
โอ้
ปีนี้ใครกับปีก่อน
สอง ปีนี้ขายดีกว่า
แม่
ดีกว่าปีก่อนนี่เหรอ25,000คูณไป350แก้วผู้ชม ขายดีลูกชิ้นเราอีก
นี่ อันนี้หนึ่ง โดยแนวละจองเนาะ โดย ขอบใจที่มาซื้อเด้อโดย <laughs> สบายดีไอ้
นี่ครบ1 ปีแล้วนะที่ผมมา
แม่นบ่เนาะแม่นละ
เรามาเมื่อสงกรานต์ปีที่แล้วนู้นนะ แต่ว่าสงกรานต์ปีนี้เราไม่ได้มาแต่ว่าเลยสงกรานต์แล้วถึงมานะ ก็ครบ1 ปีแล้วที่สีหอมที่ผมมานะครับ
ยังคือคืนคือเก่าบ่ คือคืนเหมือนเดิมไหม
โอเคนะคนก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ
ได้อยู่เนาะ
ก็เยอะเหมือนเดิม แม่ค้าดูจะเหมือนเยอะขึ้นได้ไหม
แม่นแม่ค้าเยอะขึ้นแม่น
แม่ค้าดูเยอะขึ้นกว่าเก่านะ เนี่ยอย่างเงี้ยร้านนี้ใหม่ปะ
เป็น 50ไม่
เนี่ยร้านนี้ก็ใหม่นะเพราะว่าเพิ่งมา
เออ อันนี้เจ้าเก่าเลยนะ
เจ้าเก่า
ช่วงหนึ่งเขาพักไปขายที่ต่างประเทศแล้วเขากลับมา
อ๋อหมายตอนที่พี่มาเนี่ยคือร้านนี้ไม่อยู่
แม่นเขาไปต่างประเทศสะดวกได้จอกหนึ่งเนาะ สองเนาะโดยใส่หมุกเบิดบ่ล่ะโดย
นะครับวันนี้เป็นเอกก็ต้องฝากไว้ด้วยนะกับร้านนมเหนียวกุ้งนางนะครับ
โดย
ที่ตลาดสีหอมนะครับใครมาที่นครหลวงเวียงจันทน์นะครับก็มาเที่ยวได้เลยนะตลาดนี้เปิดตั้งแต่ประมาณ6 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม5 ทุ่มเลย
โดยโดย
นะครับที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อยู่นี่ก็จะเอิ้น5 โมงหา 11 โมง
5 โมงถึง 11 โมงเขาเรียกแบบนี้นะผู้ชม
โดยแม่นแล้ว โดย
แล้วก็แก้วหนึ่งก็25 เอ้ย 25,000
25,000
25,000 กีบนะครับ ก็ตกประมาณ
โดย ประมาณ 35 หรือ
30
37 ประมาณนี้แหละ rate เลย
35 บาทนะแก้วหนึ่ง
ประมาณนั้นโดยประมาณ 35-40 นี่แหละหาบ้านเรา
ครับ ก็ฝากมาอุดหนุนน้องกุ้งนางด้วยวันนี้เป็นแนวขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับ
โดย ขอบใจเด้อฝากห้านนมเหนียวเด้อ
ใครที่มา ฝากน้องด้วยนะครับ น้องน่ารักมากเวลาขายของก็เรียกว่า entertain ลูกค้าดีนะครับ ใครมาก็ฝากมาอุดหนุนน้องด้วยนะครับ ลูกค้าก็เยอะเหมือนเดิม ปีที่แล้วเป็นเอกมา
ใส่ถุงบ่
ปีนี้ก็แน่นเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปจากเพจ Channel กดไลค์กดแชร์ไปให้น้องกุ้งนางด้วยนะครับสวัสดีครับน้องกุ้งนางสวัสดีครับ
บ๊ายบายขอบใจที่มาหาเด้อสบายดี